เด็กๆมากินข้าวกันวิ่งกันใหญ่เลย วิ่งกันพอเห็นเตรียมข้าวให้นะคะเนี่ยพี่แป้งมาละเตรียมข้าวให้แล้ววิ่งกันใหญ่เลยนะคะ อยากจะกินข้าวอาหารพิเศษนะคะ อาหารเม็ดคลุกอาหารเปียกเหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ พอเห็นพี่แป้งเข้ามานี่ก็พากันมาลุมล้อมพี่แป้งแล้วก็รอกินกันนะคะ ปกติจะมีข้าวสุกมาอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ข้าวสุกไม่อยู่นะคะข้าวสุกต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ข้าวสุกอยู่โรงพยาบาลหมอบอกว่าข้าวสุกเนี่ยเป็นนิ่วทรายนะคะ เวลาฉี่ต้องเบ่งฉี่นะคะ คุณหมอก็เลยใส่ท่อให้ข้าวสุกฉี่นะคะ ใส่3วันดูก่อน ถ้า3วันแล้วถอดท่อข้าวสุกยังฉี่ไม่ดีเนี่ย คุณหมอก็จะต้องผ่าตัดเอานิ่วออกนะคะ แล้วก็ข้าวสุกก็เป็นโรคเหงือกบวมด้วยนะคะ ที่เป็นเหงือกบวมเนี่ยก็เพราะว่าข้าวสุกเขาเป็นเอดแมวนะคะ หมอบอกว่าแมวที่เป็นเอดแมวเนี่ยเหงือกจะบวมแบบนี้นะคะ ก็รักษาค่อนข้างจะยากอยู่นะคะ มันเป็นกับภูมิของเขานะคะ ก็ตอนนี้ทางโรงพยาบาลนะคะ ได้เรียกเก็บค่ารักษาไว้นะคะ ก็คือ 9,993 บาทนะคะ พ่อแม่เมตตาข้าวสุกด้วยนะคะ เพราะว่าค่ารักษาข้าวสุกค่อนข้างจะแพงอยู่นะคะ ถ้าข้าวสุกได้ผ่าตัดนี่ก็ยิ่งจะแพงมากขึ้นเลยนะคะ เมตตาข้าวสุกด้วยนะคะ ถ้าไม่เกี่ยงมาที่ ID Line นะคะ KT 2.5 หรือโทร 080-802-3039 พร้อมเพย์นะคะ ทุกท่านเมตตาข้าวสุกด้วยนะคะ สงสารข้าวสุกมากๆเลย น้องก็เจ็บปากมานานอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็กินยาแค่ ทุเลาไปนะคะ แต่ก็คุณหมอบอกว่ามันก็ได้แค่กินยาหรือรักษาตามอาการไปนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่านนะคะ เมตตาข้าวสุกด้วยนะคะ ก็ตอนคุยเรื่องข้าวสุกนี้ก็จะมีน้องๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ กินข้าวกัน พี่แป้งก็จะเอาข้าวมาให้กับน้องๆกลุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเยอะมากๆเลยนะ ก็ได้กินครบกันหมดทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็พี่แป้งก็เอาอาหารมาให้กิน เป็นจุดๆนะคะ เพราะน้องๆเยอะเนาะอาจจะทำไม่ทันนะคะ แมวทั้งหมด 82 ชีวิตนะคะ แต่ก็ต้องมีการเจ็บป่วยกันเนาะ เพราะว่าแมวเยอะนะคะ ไม่ใช่แมวแค่ 5 ตัว 10 ตัว ถ้า 5 ตัว 10 ตัวนี่ก็นานๆจะมีป่วยกันที แต่ว่าอันนี้แมวทั้งหมด 82 ชีวิตนะคะ มันก็ต้องมีแมวเจ็บป่วยนะคะ แม่เกียงก็ไม่อยากให้ลูกเจ็บป่วยนะ เวลาเห็นลูกเจ็บป่วยเนี่ยก็สงสารพวกเขานะคะ ไม่อยากให้พวกเขาต้องมาเจ็บป่วยแบบนี้นะคะ แต่มันก็ห้ามไม่ได้ เพราะว่าการ เจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ไม่รู้จะเกิดขึ้นกับตัวไหนบ้าง เพราะว่าแมวมันเยอะนะคะ ไม่รู้ตัวไหนจะเป็นยังไงบ้าง แม่เกียงก็พยายามตรวจตาดูลูกๆนะคะ ไม่อยากให้ลูกๆเนี่ยเป็นอะไร ตัวไหนที่เป็นก็ต้องพาไปหาหมอเนาะ ถ้าเกิดปล่อยไว้ก็ยากนะคะ ก็มี FC แนะนำมานะ บอกว่าให้กินโน่นกินนี่นะคะแม่เกียงก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะกินแม่เกียงขอบคุณมากๆนะคะ ที่ท่านเป็นห่วงนะ แนะนำให้กินนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็แม่เกียงดูลักษณะของข้าวสุกแล้วเนี่ยมันจะกินเอาไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ หมอบอกว่าข้าวสุกจูปิ้นด้วยนะคะ เวลาเขาฉี่เนี่ยเขาจะเบ่งนะคะ ก็ตอนนี้ข้าวสุกเขาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ก็อยู่กับคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็อาจจะได้ให้ยาถึง เพราะว่าข้าวสุกเขาป้อนยายากมากนะแม่เกียงป้อนนี่ไม่ได้เลยนะคะ หมอก็พูดอยู่ว่าป้อนยาข้าวสุกอ่ะจะไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเจ็บเหงือก เจ็บมากๆ เวลาแม่เกียงป้อนอ่ะแม่เกียงต้องค่อยๆแย่เข้าไปเบาๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะเจ็บเหงือก ยาก้างปลาแย่เข้าไปเบาๆ ไม่งั้นเขาเจ็บเหงือกนะคะ แต่ละวันเนี่ยแม่เกียงอยากจะทำคลิปร่าเริง คลิปลูกๆร่าเริงเล่นกันสนุกสนานนะคะ ไม่อยากทำคลิปแบบเจ็บป่วยหรือมาเล่าเรื่องการเจ็บป่วยของลูกๆให้พ่อแม่ฟังนะคะ แต่ว่าในเมื่อเขาเจ็บป่วยมาแล้วแม่เกียงก็ต้องมาแจ้งให้พ่อแม่ทราบนะคะว่าเขาเป็นยังไงแบบไหนนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็ รอคอยนะคะ ที่จะรู้ข่าวทราบข่าวของ น้องแมวที่เจ็บป่วยแต่ละตัวที่ไปรักษาเนี่ยค่ะ ทุกท่านก็รอคอยนะคะแม่เกียงก็ต้องมาเล่าสู่ฟังนะคะว่า ข้าวสุกเป็นยังไงบ้าง ไปหาหมอแล้วเป็นแบบไหนบ้างนะคะแม่เกียงต้องมาแจ้งให้พ่อแม่ทราบกันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงข้าวใหม่แล้วข้าวใหม่น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย ข้าวใหม่ก็ติดมือแม่เหมือนกันนะคะ ถ้าแม่วางข้าววิเศษปุ๊บเนี่ยแม่เกียงก็ต้องอุ้มข้าวใหม่ วางวิเศษก็ต้องอุ้มข้าวใหม่ เวลามาเจอข้าวใหม่เนี่ยต้องอุ้มข้าวใหม่ อุ้มเขาเดินอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าวิเศษกับข้าวใหม่เนี่ยจะติดมือแม่มากๆเลย ข้าวใหม่ก็ติดมือแม่ วิเศษก็ยิ่งติดมือแม่มากเลย เนี่ยข้าวใหม่เขาน่ารักมากเลยนะคะ หน้าตาเขาดู เขาเป็นแมวที่น่ารักมากเลย ดูตาบ้องแบ้ว ลูกชายล่าของแม่นะคะ ข้าวใหม่เนี่ยแม่แต่ก่อนแม่จะเรียกว่าน้องเป็นลูกชายล่า ตัวเล็กสุดของเราเลยแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนเขาเล็ก ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ แต่ก่อนนี้ นี่ยายคนเล็กของเรายายคุณหนู คุณหนูทำวัคซีนมาเมื่อวานก็วันนี้ก็ร่าเริงดีนะคะ คุณหนู ไข่หวาน ทำวัคซีนเข็ม2เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ร่าเริงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ คนเล่นวงล้อก็เล่นนั่นแหละเขาเล่นแล้วเขาชอบมากเลยนะดวงดีอ่ะเขาเล่นวงล้อกลางคืนเขาก็เล่นอยู่เนี่ยเล่นจนแม่นอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะว่าเขาวิ่งอย่างเร็วเลยนะคะ แต่เขาก็สุขภาพดีก็ให้เขาเล่นไปเถอะนะคะ เพราะว่าถ้าลูกเล่นแบบนี้ก็แสดงว่าลูกสุขภาพดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ